ครับเข้าสู่รายการ Back to Sea ทางช่องยี่บ็อก วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวแข่งคำม่วน
สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็มาเที่ยวอยู่แข่งคำม่วน ซึ่งว่าพิกัดทำอิฐของเขาแมนสิไป Spring River Resort ที่มันอยู่แคมป์น้ำอะเนาะแล้วก็มี เหือคายักให้เฮาพายลิ้นอยู่น้ำตัวนั้นเนาะซึ่งว่าจุดเด่นของมันคือว่าน้ำมันโคตรใสแฮงอะนะใสจนสามารถเบิ่งอยู่พื้นได้อะนะเห็นพื้นเลยอะนะไปเดี๋ยวเรา ออกเดินทางไปพร้อมกันเลย ตอนนี้เราก็ฮอดภูผาม่านละ เดี๋ยวสิจอดลงไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่อยู่ภูผาม่าน เออน่าจะจอดเลยติบ่ จอดเลยจอดรถ ไปลงไปเบิ่งมันมีหยัง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปทางเทิง งามกว่านี้
ไม่คือกันเลยกินหน่อย
ซอกหากูวะ
ชอบ
แลกเหรียญมาละ กำลังที่ซอกพี่น้องที่จากหายไปตั้งแต่โดน ไป ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปต่อที่ Spring River เนาะ ว้าโคตรงามเลยทุกคน อยากให้เห็นเลยข้างหน้า เป็นทางซื่อๆแล้วก็มีสายภูบ่ฮู้ว่าอยู่กล้องสิเห็นบ่กูว่าน้อยตอนนี้มุมสูงต้องมาแหละกูว่าไปเบิ่งมุมสูงกันโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอด Spring River ละใช้เวลาเดินทางก็บ่ค่อยโดนปานใดประมาณห้าชั่วโมงเนาะจากนครหลวงนี่ใช้เบิ่งภาพบรรยากาศเป็น feel แบบเงาเงาเศร้าๆอารมณ์แบบคนอกหักอะนะคันคนอกหักมานี่คักขนาดนะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางใน
คนโสดอะค่ะคือกัน
อ้าวล็อก
เปิด โอ้ย
สบายดีวิวโคตรๆเลยเดี๋ยวเราได้ห้องละตอนนี้กำลังสิพาไปเบิ่งห้องพักของเราห้องพักแคมป์สวนเนาะนี่รีบสั้นเพิ่นพาไปใจดีใจดีตัวนี้เล่นบ่นี่ฮอดแล้วสิเป็นบังกะโลสองห้อง
มันคือบทเด้งอะ
กูเลยย่านแต่มันรู้มึงนี่แหละ เนาะตัวนี้สิเป็นห้องเตียงคู่นี่
กูแล้วเข้าใจผิดตลอด
ว่า
กูเข้าใจว่าเตียงไอ้เตียงคู่อะมันคือเตียงที่นอนน้ำกันสองคนน่ะและและอันนี้อ่ะเอิ้นเตียงเดียว
<laughs> ตัวบังกะโลของเขานี่แม่นชีวิเป็นห้องน้ำรวมเนาะบ่ได้เป็นห้องน้ำติดไปเดี๋ยวขอเอาเครื่องเข้ามาไว้ก่อนละกะสิออกไปลิ่นน้ำจังหน่อยนี่ ตอนนี้เราก็ถ่ายเครื่องเกี่ยมไปลิ้นน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนไปลิ้นน้ำเดี๋ยวสิรีวิวบรรยากาศของรีสอร์ทให้เบิ่งเนาะ อันนี้แม่นที่ทางไปห้องน้ำ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำรวมสำหรับไผที่นอนอยู่บังกะโลที่ว่าติดสวนเนาะ สิเป็นห้องน้ำรวม เดี๋ยวพาเบิ่งห้องน้ำรวมก่อน สังเกตได้ว่าบอนทางย่างเนาะสิเป็นสะพานไม้ไปเลยนี่เนาะ อันนี้สิเป็นห้องน้ำรวมปึ๊บเด้ผู้สาวเพิ่นกำลังอนามัยสบายดีเนาะห้องน้ำรวมไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนต่อไป ไปนี้ไปบ่อนนั่นแคมมันนั้นแคมไฟมึง
ไฟกระเจ้า
เออแคมไฟกับเจ้าอ่านี่เนาะตอนแรงคันฝนบ่ตก เจอกันแน่นอนแคมไฟนี่เนาะแคมไฟไปเดี๋ยวไปเบิ่งโซนต่อไป ตอนนี้เรากำลังสิพาทุกคนมาเบิ่งห้องบังกะโลที่อยู่แคมน้ำเนาะซึ่งบังกะโลตัวนี้สิเป็นมีห้องน้ำติดในบังกะโลเลย ว้าว ซึ่งตัวนี้จะเป็นห้องสองเตียงเนาะเตียงคู่กับเตียงเดียว อ่าแต่ย่างออกมาทางระเบียงก็จะเปลี่ยนน้ำเลยนี่เนาะห้องน้ำมีโถชักโครกแล้วก็บ่ออาบน้ำไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยมตัวแล้วก็ไปลิ้นน้ำขี่เหือพายเหือเลยโอเคเนาะตอนนี้เราใส่สูทชูชีพละลอยน้ำเป็นกะใส่ลอยบ่เป็นกะใส่แต่ว่าเรานี่ลอยบ่เป็นเหือขายอยากสิมีแบบขี่เป็นคู่แล้วก็ขี่เดียวเนาะเบิ่งบางเทื่อเราสิขี่คนเดียวเราแข็งแรง
อะไรลงจะได้ต่อไป
เอากับหญ้าลงเลยแหละอ๋อ
ธรรมดาก็ร้อยไปได้ยี่
อ่าว่าใช่ลอยไปเลย
ที่เรื่องการที่ไหลพวก
<laughs> ตัวกับฟัง นี่ เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป บ่อน้ำที่มันออกบ่อเนาะ น้ำบ่อมันใสๆ
อยู่ลีฮอนหันละ แต่เฮายัง อ้อมอ้อมอยู่น้ำอยู่นี่แหละ
อ่า
<laughs> บ่ฮอดจักเทื่อ
ไป
บ่อน้ำดิเห็นพื้นเลย ผมใส
ต่อยกันเลยที่ที่ต่อยเอ้ยออกมาไม่เดียว
เอาไพ่มาหนึ่งกับโมมาใช้อีก
ไม่เดียวคุ้มห่วงเงาไม่ได้มันเหือยาว
ใช่แล้ว
ใช่กันเนาะ
<laughs> มีแข่งอีกห้าไง ในนอคมใส่น้ำอันนี้ชาวบ้านเอาตักกินเพิ่นว่า <laughs> สึกก็เป็นอยู่ว่ะ ว้าวบรรยากาศโคตรเย็นโคตรดีเลย
มีพายซ่าถึงยี่ หมายถึงกูนี่พายซ่าเนี่ยโค้งเลย โค้งแล้วโค้งแล้ว
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อพาละข้างหลัง
โอ้โหใส่เลยลุยลุย
ซึ่งน้ำตัวนี้ ที่เป็นวันเวเนาะคือว่า เขาพายขึ้นมาแล้วเขาก็ลง เอาหานี่ ไม่ไร อ๋อบ่ได้ทันมันได้ไหนแบบนี้ ตอนนี้เขาสิมามุดน้ำแข่งกันเนาะไผ่สิมุดได้ดน ไผ่เสียผู้นั้น ถึกแสนน้ำ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง ซึ่งพายเข้าไปในที่นี่แมนประมาณเจ็ดร้อยเมตร แล้วก็พายออกมา รวมกันกับ พันสี่ร้อยเมตรเนาะ นี่ตี้บอลประชาชน เอาหน้ามากินเบิ้งสิลองกินเบิ้ง ตอนนี้เราก็ขึ้น มาจากน้ำละ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งกินข้าว เบิ่งวิวแคมน้ำเย็นๆ
มาแล้วตอนนี้อาหารของเราก็มาละนี่
นอน
แกงกะหรี่ ตำบักหุ่ง แล้วก็ผัดขิง ขิงนะหมอ อันนี้แมนกินหน่อย <laughs> นี่ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วล่ะ เป็นเวลาแปดโมงแล้วเนาะ ก็สิได้ขอตัวไปนอนก่อนเดี๋ยวไปพบกันมื้ออื่นตามแผนมื้ออื่นแม่นเฮาสิขี่เรือจาก Spring River นี่ไปถ้ำกองลอหลังจากนั้นก็กลับจาก ถ้ำกองลอมา Spring River คืนแล้วก็สิเช็คเอาท์จากตัวนี้ไปเดี๋ยวเฮาไปนอนก่อนบาย Good night เมื่อวานมาฮ้อนี่แหละ คือเราไปต่อบ่ได้แต่ดอกก็เลยกลับ นี่เนาะมันจะมาทางบอลแคบๆนี่ ตอนนี้กิจกรรมต่อไปของเฮาแม่นขี่เหือไปทำกองล้อเนาะถึงว่าเหือสิแห้งซ้ำใดเฮาก็สิพายพาไปทุกคนในเมืองเด้อ
อ่าไม่ได้ปิดหน้าบอก
มาแล้วอาหารของเรา นี่อาหารบ้าน
ยืนคือยืนพายเพื่อนนั่นก็ได้นะ
เบา
แข่งงานนะ เนี่ย ดีมือดีพายนะกูจะดึงเอามันก็ดึงไป เออก็เอา
เอาพี่ก่อน
เบิ่งกันเด้อยืนเหี่ยวนี่เหี่ยงกูจะมูยืนหน้าเหี่ยวเสียกูกด โอ้
ให้มันดังติดๆก่อน